เงียบเงียบแล้วตอนเนี้ย
อะไรวะ
ใครเป็นเนื้อเหมียวเหมียวอยากรู้ กูชอบภาคแมวอ่ะ
เขียวเบอร์ห้าเป็นวะ
เบอร์ห้า กลัวกลัว มันก็จะน้ำเหมียว
เดี๋ยวว่า เบอร์ห้า
เฮ้ยวงบีบวงบีบ
วงบีบ
หกเบอร์
ชอบ
เฮ้ยทุกคนผมมาทางชักโครกนะครับทุกคน ไม่รู้มันเล่นยังไงนะ กดชักโครกปาบ
ไม่เขียวเบอร์สองกับเบอร์ห้า
โอเคกดชักโครกนะครับ
เขียวเบอร์ห้า
เบอร์สอง
เขียวเบอร์ห้า
กดชักโครกนะครับทุกคน
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่นี่
เอ้าแก้คุยตรงไหนอะเออไม่เห็นเลย
ไม่มีใครทำภารกิจเลย
ปริศนาฟ้าแลบนะครับทุกคน
ชอบอะ
มันทำยังไงวะ
เอาอีกแล้
เฮ้ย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 ใครมาวะวงบีบวงบีบ
ว บุมบีบ
อ้าวกูโดนฆ่า
เชี่ย
เฮ้ยกูโดนใครฆ่าตาย กดปุ่ม
เบอร์หกไกลไกล เบอร์อะไรค่ะเบอร์อะไรค่ะ
อะไรนะเหมียว
ไม่รู้อะอยู่ดีๆก็ตายเลยอะ
ผมว่าเบอร์ห้าเป็นน้ำเหมียว
เบอร์ห้าแน่นอน
เหี้ย แมว แมวอีกแล้ว
เบอร์สี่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 
แมวอีกแล้วกูโหวตเบอร์ห้า
เขาโหวตได้ป่าวะ
ไม่ได้
ไม่ได้ตายแล้ว
แมวเชื่อผมเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตาเบอร์หกเลย
น่าสงสารมาก เบอร์ห้านะเนี่ยน่าสง
สงสัยโอ้โห
มันพูดบ่อยวะ
โอ้โหแล้วบอกไม่ได้ยิงกันได้โง่ไงบอกมาเพิ่ม
ไม่มีการถูกโหวต
ไม่มีใคร
แล้วแล้วแม่หมดเบอร์สองโอ้
เบอร์เบอร์สี่ คุณตีน เบอร์เบอร์ห้าดิ
เบอร์หนึ่งเบอร์
เฮ้ยปิดไมค์ดิปิดไมค์ดิ
มันกวนตีนนะ
อ้าวตาย
เล่นไปกับเขายังไงมันไม่เสียเงินไง
เปิ้มเขามาเขาก็เลยเป็นคนไม่ได้
เอา
เขาเป็นผีอ่ะ
ไม่ใช่แกก็ต้องดู
เฮ้ยเขาเป็นวิญญาณ
เชื่อเบอร์ห้า เบอร์
ที่หลอกล่อนเธอมาตั้งนาน
เบอร์ห้าดูเบอร์ห้าเรามาดูเบอร์ห้ากัน
เจ็ด
เฮ้ยแต่เขายังทำภารกิจได้อยู่เลยนะเนี่ย
เออ
ทำได้ไอ้เบอร์เบอร์เบอร์ห้าตาม
เฮ้ยเบอร์
เปิ้มเห็นตัวเขาไหม
เบอร์ตี
ไม่เห็น
รอด้วยเบอร์ตียังไม่ได้เป็น
เบอร์ห้าตามไม่เบอร์ห้าเบอร์ห้าไม่เบอร์ห้าแม่งตาม
เฮ้ยเปิ้มเบอร์ห้ามันตามเปิ้มแล้ว
เบอร์ห้ามันตาม
ไม่เป็น
เพราะฉันคือวิญญาณ ที่หลอกล่อนเธอมาตั้งนาน
อืม น่ากลัวว่ะฆาตกรโรคจิต
อุ้ย
เบอร์ห้ามาเบอร์ห้ามา
เขากำลังตามเปิ้มด้วย
อุ้ยอ่ะเบอร์ห้า
เจอเบอร์ห้ามาแล้ว
เสียเบอร์ห้า
เบอร์สี่เบอร์สี่
จัดการชักโครก
เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามไม่
เพราะฉันคือวิญญาณ
ที่คือ
ที่หลอกล่อนเธอมาตั้งนาน
เบอร์สองหาย กูยังไม่เจอเบอร์สองเลย
ตอนนี้เรามาตามเบอร์หกกันนะเบอร์
เจอแล้ว
อยู่ในห้องน้ำ
สี่กันนะ ผมตายกระโปกมาก
พี่เสี่ยวเบอร์สามเอ้ยพี่เสี่ยวเบอร์อะไรวะเบอร์สี่กับสามไหมวะ
ติดกับพันมันน่ากลัว
ฉันคือวิญญา
ก็กดปุ่มดิ
ณ
ไม่รู้แต่แต่แต่พี่เสี่ยวเบอร์ห้ายังตามเลย
ที่หลอกล่อนเธอมานาน ภารกิจยังทำไม่เสร็จเลยโอ้ย
โอ้ my god ไอ้กายตายเร็วจัง
ไม่เหนื่อยใจ เอ้าโดนตายโดนฆ่าดิ ปึ๊บไปจุดไฟปิดไฟ
เฮ้ยโคตรโหดเลย
เรียบร้อยภารกิจ เหลืออีกเท่าไหร่ไม่รู้นะใกล้จะเสร็จแล้ว
ดูดิฮะลองลองยืนให้เบอร์ห้าดิ เบอร์ห้าในขาว
เพราะฉันคือวิญญาณ
คิดถ
ไม่ใชู่เบอร์ห้าหรือเปล่ารอดูก่อน
กนาน ใน
เฮ้ยผมมาผ่าตัดผู้ป่วยนะครับทุกคนอืม
เบอร์ห้ามันน่าเป็นเบอร์สี่เบอร์สี่
อุ้ยใครหมดวะ
ปิดไม้ปิดไม้เถอะ ว่าเบอร์สี่
อะไร
เคฟเป็นแน่ๆเลย เคฟเป็นแน่ๆเลย
เสี่ยวเบอร์ห้าแต่เบอร์ห้าเราไม่ได้ฆ่าพี่
เบอร์ไอ้คลิป โอ้โห โอ้โห
ฮ่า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 
ไม่น่าเชื่อเลย
อันนี้มีฆาตกรสองคนใช่ไหมเนี่ย
คนเดียว
คนเดียวคนเดียว นี่ ไอ้หนูมึงทำอะไร
ปิดไม้อยู่
เอ้าติดไมค์ทำไมปื้มกำลังกำลังเป็นเบอร์หนึ่ง
เย่
ไอ้ชนะชนะไอ้เจี๊ยบ้แพ้โอ้ไอ้เจี๊ยบแพ้
เลย โอ ฆ่าอุตส่าห์ฆ่าได้ต้องสองคน ไม่ไหวเลยนะเนี่ยฆ่าได้แค่สองคน
ไม่เก่งว่ะ
เป็นไงทุกคน
ป่าเปิ้ม
ผมชนะอะครับ
อ่อนอ่อนฆาตกรอ่อน
โอ้แพ้เลย
ชนะเฉยอะทุกคน
ฆาตกรไม่ได้อ่อนฆ่าได้ต้องสองคนหายใจคนแรก เปิ้มใครตายแล้วต้องเงียบปะ
ใช่ไม่ก็เงียบ
อ้าว
เล่นอีกไหม
ไม่เอาหรอกแบตจะหมด
เดี๋ยวไปเล่นสี่สี่กันครับทุกคน
เฮ้ยเข้ารวมได้
คลิปเล่นเปล่า
เก็บเล่น
เล่นสี่สี่เปล่า
ได้สี่สิบกับกายก่อนดีกว่า
สี่สี่นะ
สี่สิบสี่สี่แรงหรือปกติ
แรง
เล่นได้เล่นได้ไม่เสีย
เอาตัวอะไรไปดีเปิ่ม
เล่นที่ที่เอาเยียบนะ ธรรมดาไป
เพิ่มชื่อเพิ่มคืออะไรวะ
สายโหด
คลิปเข้ามาดิ
เปิ่มเอาจริงนะ ของเทสดูน่าสงสัยตอนไหนวะ
สายโหดหนึ่งหก
อ๋อตอนที่ไปบดกด
ศูนย์
เงียบเงียบดิ
เบอร์
เสียงดัง
เบอร์สี่
เดี๋ยวขอตัดไปตอนเข้าเลยนะครับทุกคนเย้ฮู้
ไม่เจอตึง
โอเคครับทุกคนกำลังเข้าไปในมาแล้วครับทุกคน
ตึงกันเพียบ ไอ้กายดูข้างบนด้วยว่าไม่เจอตึง
สี่สี่นะครับ
โคตรตึง
โอ้
แต่ว่าสาปื้มไม่ตึง
อุ้ยอุ้ย
โอโคโน
อุ้ยแหลกแหลกแหลก
เกียร์คนต้องต้องลง
โคโน่เหรอ
อุ้ยอุ้ย เช็ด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 
ดาวหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
อุ้ยกูดาว
อุ้ยเข้าหัว
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เออล้มล้ม
หัวแตกหัวแตก
รอให้มันเข้ามาใกล้แล้วฆ่า
มีกูนะ
เพื่อนเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
เฮ้ยใครวะ ชุบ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 
ดี ไอ้หมอนะให้หมอ เหลือตัวเดียว
เย่
กดได้กดแชร์ได้กด subscribe ด้วย
สายโหดเพิ่มใช่ไหม
ใช่
แม่ผมมีคนแบกอะครับทุกคน
ผมไปตกต่อไม่ดูนะ
ไหนวะ
หมดนี้ไม่เคยเล่น
สองขวา
ทำไมได้สองควงวะ
เมื่อพี่ฆ่าไปสามคิวอะ
อ๋อเหรออ๋อถ้าเกิดค่าจะได้เงินเพิ่มไง
ฆ่าเยอะ
คูณคูณใส่คูณ
พี่ฆ่า
ปืนหาแบกแดง
เงินค่าฝั่งเกมสองสาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือ
แต่ถ้าเซิร์ฟอินโดซองควงแม่งโกน
ใครจะไปชุบกายได้อะ
โชคร้ายช่วยด้วยโชคร้าย
มันชุบไม่ได้
ดาวสองเนี่ย อยู่นี่
ทำไมจะชุบไม่ได้วะ
อ่ะเพื่อนชุบเหรอ ฆ่าก่อน
พันยาแป๊บ
ไปดิออกไปเลยออกไปเลย
อุ้ย
หลงผิดคิดภาคภูมิใจ
หลงกิ่งจัน
ชื่อเสียงของฉันเรื่องลือ เย่เข้าหัว
เจอตีนกันเพียบเลย
อ้าวตังหายหมดเลย เอ้ยเฮ้ยลืมซื้อไอวอลด้วย
โอ้ชิต
เฮ้ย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 
บ็อกกี้ เริ่มอยู่ที่เดียวกันหมดเลย เขามาถึงข้างในแล้ว
เออแตกไปดิ
โอ้โหอยู่กันเต็ม
อุ้ยอุ้ย
อยู่กันเต็มไปหมด
ว้า
อืม อยู่นะอยู่ไหน
มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ที่เดิมใช่ปะ
เออ เนี่ยตรงเนี้ยแหละ
เอ้าเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเค้กอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมันอยู่ในนี้ เย้
รู้เปล่ามันมีแต่คนตึงๆแถวเนี้ย
เครื่องแม่งกันเล็กเล็ก
คนไหนสับเหรอ คนนี้ก็ก้มหน้าคนเดียวเลย เล่นบนบ้านนี้ดิ
ไอ้ตาน่ารักก็อย่ามาทำเกินไป
คนคนบ้านคนบ้าน อุ๊ย
อุ้ยเชี่ยอื้อหือระเบิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหนัง อุ้ย สองทาง
เริ่มมันอยู่ข้างบนนะเว้ย
เริ่มสองทางเลย
เฮ้ยนี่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 
ยิงอีกเออ
พันยาแป๊บอ้าวชนะเลย
หมูย่าและ
สายโหดแบกสายโหดแบก
ตอนไหนเนี่ย ตอนไหนเนี่ย
ลองไปดูแรงดิแรงแรงยังหมดใหญ่อะ
ไม่ไม่ไม่เอาสิบนาทีก่อน
มีแค่สามคนอะ เก้าเก้าเปล่า
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้านะครับ
เฮ้ยลองไปลงแรงหมดใหญ่ดิลองไปลงแรงหมดใหญ่ดิ
จุกุบ
สักตา
ไปอยู่ที่โหล
ปรู